นอนเลยพี่นอนเลยนอนหงายนอนหงาย นอนหงายจุดเดียวใช่ไหม จุดเดียวเนาะ อ้าว เอาดีแล้ว ลุกเดินเลยพี่ผมเป่าทั้งตัวแล้ว ลุกเลยลุกเลย ลุกเลย เข้าไปดู ในพิมพ์ไปดูของผมเนี่ยบาคาบำบัดจะขึ้นหมดเลยนะฮะทุกช่องเลยนะครับ เอาเป็นยังไงโล่งไหมพี่ โล่งแล้วนะเอาเอาคนอื่นบ้าง ฉายาของผมบาทาบำบัดพิมพ์เข้าไปดูนะฮะ นะ ป๋าเป็นตรงไหนป๋าเป็นตรงไหนเข่าสองข้าง ไหล่ป๋าคว่ำเลยนอนคว่ำเลย ผมขออนุญาตใช้เท้าวางหน่อยนะป๋านะ ครับขออนุญาตลงไปเวียดนามทุกคนนะพี่น้อง นี่ทำเบาๆเบาๆอันนี้เบาๆไหมเบาไหม ไม่แรง ไม่แรงใช่ไหมป๋า ผมไม่ได้ลงเต็มหนักผมแค่เคาะเคาะให้กระดูกข้างล่างมันตรงหมดใช่ไหม เอ้าป๋าลุกขึ้นเลยผมเสร็จทั้งตัวนะ เนี่ย เดินเลยป๋าเดินเลย เป็นไงโล่งไหมป๋า ยกมือขึ้นสองข้างเวียนเออเอามือลงพื้นเลย อ้าวโล่งไหมป๋า โล่งอ้าวคนต่อไปคนต่อไปแบ่งๆกันไป มา เป็นตรงไหนเป็นตรงไหน นอนคว่ำเลยพี่กระดูกหลังมันเคลื่อนเข่าก็ไม่ดีลูกตาก็ไม่ดี นอนคว่ำ เอาเสกไปหมดแล้วลุกเดินดู ลุกดู เป็นไงโล่งไหมพี่กระดูกตรงหมดแล้วนะ
โอเคครับ
เอาคนต่อมา คนต่อมา
อ๋อใคร
คนต่อมา
มาด้วย ไว้ไม่ต้องห่วง
ครับ นี่หัวใจเข่าไหล่ตาไม่ดีเลยนอนคว่ำเลย เนี่ยระวังเป็นโรคตับนะโรคตับ เอาเสร็จหมดแล้วพี่ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเลยเป็นไงป๋าลองดูเช็คร่างกายดูโล่งไหมป๋า
โอ้ลุงไหนเอาใครอีกตัวเจน
โอเคคนต่อมาเลยคนต่อมาพรุ่งนี้มาซ้ำได้นะผมจะมาอีกวันหนึ่งมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลยนะฮะ มาพี่ นอนเลยนอนหงายเลยนอนหงายเลย เอา เป็นจุดไหนพี่ บาไหล บาไหล ผมจะทำตรงนี้จุดเดียวนะ และผมจะเสกมาทั้งตัวเลย ขออนุญาตเคาะหน่อยนะ เคาะเบาๆ เอาพี่เดินเลยลุกเลย ลุกเลยลุกเลย เป็นไงลงไหมพี่ยกมือขึ้น เอามือลงข้างล่าง เป็นไงเบาไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำได้นะ ครับเอาเป็นจุดไหนพี่ เป็นจุดไหน นอนคว่ำเลยนอนคว่ำเลย นี่เขาโดนคุณไสยนะเนี่ยจะปวดหัวปวดหลังล้าวที่ขาเป็นอย่างนั้นไหม เออเดี๋ยวขับออกกันนะ เอาออกหมดแล้วลุกเลย ดูโล่งยัง ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเดินพี่เดิน เดิน เดินเป็นไง เห็นไหมเดินตัวตรงแล้วเห็นไหม เอายกมือขึ้น ยกมือขึ้นโล่งไหมพี่ โอเคเอาคนต่อไปมาคนต่อไป
คนต่อไป
เอา นอนคว่ำเลยพี่นอนคว่ำเลยกดเข่าเนาะนอนคว่ำเลย นอนคว่ำเลย เอาเข่าติดแล้วเนี่ยเข่ามันเคลื่อนกระดูกมันเคลื่อนด้วยกระดูกหลังก็เคลื่อนสมองก็ไม่ดีตาก็ไม่ดี ต้นเท้าก็ไม่ดีอีก เอาเดินเลยเสกหมดแล้ว ครับเป็นไงโล่งไหม โล่งไหมลองเช็คร่างกายดูเป็นไงพี่ เอานอนคว่ำดูนอนคว่ำคว่ำคว่ำ คว่ำคว่ำคว่ำ เอาเดินพี่โล่งไหม เดิน เป็นไง เบี่ยงมือลง ดี โล่งนะโอเคคนต่อไปหมดยัง เอาหมดยังหมดแล้วนะ โอเคพี่ เป็นตรงไหนพี่นอนหงายนอนหงายเลยตรงไหนพี่ บ่าคอไหล่ผมจะเหยียบฝั่งนั้นอันเดียวนะขออนุญาตลงไปที่ขาตรงนี้นะ เอาพี่ลองเดินดู เป็นไงลองเดินดู ผมเสกกันทั้งตัวนะ เป็นไงเดินเดินไปตรงนี้โล่งไหมพี่ เวียนดู อ้าวเรียบร้อยแล้วนะ จบแล้วนะ ได้ครับ
เขาจะหมูมาเลยเออ
รู้จักไหมพระอินทร์อ่ะ กราบทุกวันกราบพระอินทร์ทุกวัน เนี่ยเราลูกพระอินทร์ไม่ต้องดูแล้วมีอะไรขอท่าน เอ้าสมองกับหลังไม่ค่อยดี มีปวดหัวปวดหลังบ่อยใช่ไหม
โบโบโบมา
อืมหาย เอาโล่งไหม โชคดีนะเออ
ไปได้เลย
เข้ามาเข้ามา
จ้าจ้า มาโบมามานั่งนี่
เอา เอาให้เก็บเงินอยู่อยู่เก็บเงินอยู่ก็พอแล้ว รวยแน่เออ
ตอนเลย
ส่งรวยรวยนะ
แอะแอะแอะ
นะ
โอ้ยดีจังเลย
เอาเรียกเงินให้เรียกเงินเรียกรถให้หมดแล้ว
ตังให้
บ้านคันแล้วโชคดี
เยตู ไปไหน ปูต่างหาก ไม่ปูน่ะ
เอาให้ลูกรักลูกเมตตาเงินเต็มบ้าน
เย มาแบงก์ก็เลยไม่มีใครรับเดี๋ยวให้ยายตูเข้ามา
ทั้งหมดเลยสามีเชื่อฟังพวก
ไม่รับ
เอา
แล้วแต่ดิเธอจะไปรับก็ไปรับอ่ะ ปิดบ้านไว้ก่อน
อ้าวนั่งเลยนอนได้ไหมนั่งได้ไหม อ้าวลุกลำบาก อ้าวนั่งเลย นั่งเลย อ้าว ญาติเป็นเวียดทานนะป๋านะ อ้าว เอามือออกมือออกมือออก ลุกขึ้น ผมเสกให้หมดแล้วเดิน
ไหวไหมไหวไหม
ลุกตัวตรง ไม่ต้องจับเลยมาหาผม มาเดิน เดิน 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 เดินมา เดิน
ไหนเห็นอยู่นะ
เดิน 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 เดิน
เยอะ
อ้าวเรียบร้อยแล้วไป นั่งพักผ่อน ไปนั่งพักผ่อน
มาโบสถ์นะ